กินไข่ไก่อย่างไรให้ได้ประโยชน์เปลี่ยนชีวิตชะลอวัยด้วยการกินไข่ ไข่ไก่ อาหารสามัญประจำบ้านที่หลายคนมองข้ามรู้ไหมว่าไข่ไก่มีประโยชน์มากกว่าที่คุณคิดช่วยชะลอวัยแถมยังดีต่อสุขภาพอีกด้วย ไข่ไก่เป็นแหล่งโปรตีนที่สมบูรณ์แบบช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และยังช่วยให้อิ่มท้องนานไม่กินจุกจิก ในไข่แดงมีโคลีนสารอาหารสำคัญ ที่ช่วยบำรุงสมองเสริมสร้างความจำและป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ไข่ไก่มีแคลอรี่ต่ำแถมยังมีไขมันดีที่จำเป็นต่อร่างกายช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด กินไข่ต้มไข่คนหรือไข่ดาว ที่ไม่ใช้น้ำมันเยอะเลี่ยงการกินไข่ดิบเพราะอาจมีเชื้อโรค กินไข่เป็นประจำในปริมาณที่เหมาะสมจะช่วยให้สุขภาพดีขึ้นอย่างแน่นอน อยากมีสุขภาพดีชะลอวัยเริ่มต้นง่ายๆด้วยการกินไข่ไก่ ลองปรับเมนูอาหารของคุณให้มีไข่ไก่เป็นส่วนประกอบแล้วคุณจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง อย่ารอช้า เริ่มดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้เพื่อชีวิตที่ยืนยาว และมีความสุขกดไลค์กดแชร์ และติดตามเราเพื่อเคล็ดลับสุขภาพดีๆอีกมากมาย